ศานติหรือความสงบที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ใด คนส่วนใหญ่ต้องการความเงียบ แต่ความเงียบก็ยังไม่ใช่ความสงบ เพราะบางคนอยู่ในสถานที่ที่เงียบ วิเวกวังเวง แต่ใจกลับวุ่นวาย เพราะไม่รู้จักหยุดคิด ไม่รู้แม้กระทั่งเมื่อเกิดความรุนแรงขึ้นในอารมณ์ จะสยบมันยังไง เพื่อไม่ให้จิตเตลิดเปิดเปิงไปในทางที่ผิด เหมือนกับที่ท่านติชนัทฮันได้กล่าวไว้ว่า ความรักที่แท้จริง นั้นต้องการความเข้าใจที่ลึกซึ้ง อันที่จริงแล้ว ความรักเป็นอีกชื่อหนึ่งของความเข้าใจนั่นเอง หากเธอไม่เข้าใจ เธอจะไม่สามารถรักอย่างถูกต้องและเหมาะสมได้ ปราศจากความเข้าใจ ความรักของเธอก็รังแต่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งทุกข์ทรมานเท่านั้น ศานติเกิดขึ้นพร้อมกับการตามดูลมหายใจของตัวเอง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าอย่างมีสติ หายใจออกอย่างมีสติ รู้ทันลมที่ผ่านเข้าออกในชีวิต รู้ทันอารมณ์ ความรู้สึกที่ผ่านเข้าออกทางผัสสะ รู้ทันจิตของตน รู้ทันการปรุงแต่งทั้งหลายอันไม่เที่ยง การฝึกฝนจิตให้รู้จักหยุด นิ่ง จะทำให้จิตคุ้นชินกับความสงบ เมื่อสงบ จิตจะกระจ่างแจ้ง และมองเห็นความจริงแห่งสัจธรรม เงื่อนปมของความทุกข์ เกิดจากการขาดความเข้าใจในหลักความเป็นจริง ความหลงผิดนั้นไม่ต่างอะไรกับปมเชือกที่ผูกมัดความคิดเอาไว้ การเจริญสติคือการคลายปมเชือก คือการสลายพิษในอารมณ์ จนทำให้มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในความคิดของตัวเอง อย่างชัดเจนและถูกต้องตามธรรม ด้วยจิตที่เปิดกว้าง เราจะนั่งฟังโดยปราศจากอคติ เราจะนั่งฟังโดยไม่ตัดสินหรือตอบโต้ เราจะนั่งฟังเพื่อให้เกิดความเข้าใจ เราจะนั่งฟังอย่างตั้งใจ เพื่อว่าเราจะสามารถได้ยินคำพูดของอีกฝ่ายหนึ่ง รวมทั้งความในใจที่ไม่ได้กล่าวออกมา เรารู้ว่าด้วยการฟังอย่างลึกซึ้ง เราได้บรรเทาความเจ็บปวด และความทุกข์ทรมานของอีกฝ่ายหนึ่งลงได้มากแล้ว ไม่ว่าจะเลือกวิธีปฏิบัติสมาธิแบบใด ไม่ว่าจะเลือกศรัทธาในศาสนาและความเชื่อใด หาได้เป็นอุปสรรคในการเจริญสติไม่ จงกลับมาสู่การตามลมหายใจ ค่อยๆหายใจ ให้ลึก ให้ยาว ให้นาน หายใจช้าๆ หายใจเข้า หายใจออก ศานติในเรือนใจ หาใช่อยู่ที่ใด แต่อยู่ที่ลมหายใจในตนเองนั่นเอง